สวัสดีครับทุกคนที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาตีบอสประจำสัปดาห์นะทุกคนนะหลังจากที่เล่นมานานกว่าชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคนครับเออชั่วโมงกว่าๆแล้วนะทุกคนนะยังไม่มีการออกเกมนะครับ ดูว่าจะสามารถมาตีบอสรายสัปดาห์แบบเอ่อสู้ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะกระตุกหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคนครับเออเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นเข้ามาดูดนะครับ
Let's do this.
<laughs> จะเอาจงลี่แบกนะทุกคนนะเออจะเอาจงลี่แบกการตีบอสรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะเอาอ่ะอีกสามตัวมาดูดนะครับเออ monster มันเป็นสายฟ้าก็ไม่เป็นไรครับ มันต้านทานไป เออแค่มีจงลี่ก็ชนะได้ทุกคนนะ อืม จะได้หรือเปล่าขี้โม้เปล่าเนี่ย เออตายโชว์อีกแล้ว มาทุกคน เริ่มจากอาซาเดเฮก่อนเลยนะครับ ทุกคนครับแบบนี้แล้วก็มันต้องเอ่อเติมยานิดนึงอ่ะเออยาเราเยอะยาเราเยอะเรามียาที่แบบ อาหารที่ทำมาใหม่แล้วมันไม่ perfect ก็มีนะทุกคนนะเออมากินเล่นไปครับทุกคนครับเนี่ยไอ้พวกที่ไม่ perfect ครับ อืม ว้า ว้า ได้เวลาแล้วโมรัสมาตัดสินกัน ตัดสินไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย เออ ให้ของดีบ้างสิ ตัดสินแล้วก็ให้ของดีบ้างสิ มาถึงแล้วจงลี่โดนไปเต็มๆหนึ่งดอกนะทุกคน ทำไมจงลี่เลือดไม่เคยเต็ม เออ แล้วก็ฮิวยากด้วยนะ เพราะว่าจงลี่เลือดมันเยอะครับทุกคนครับเนี่ย เออ มันไม่ใช่ว่าจะฮิวเลือดจงลี่ขึ้นได้ง่ายๆครับ โดยเฉพาะวิธีการฮิวแปะนี่ของทุกตัวละครเลยนะไม่สามารถฮิวเลือดจงลี่ขึ้นได้หรอกทุกคน นี่พยายามจะต้องพึ่งไอตัว แมงกะพรุนนะครับทุกคนครับที่ฮิวได้ครั้งละสองพันกว่า สลับตัวอื่นมาดูดเลือดหน่อยดิ อืม เดตีลดไปเท่านี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ เวฟแรกลดไปประมาณเท่านี้นี่ฆ่าได้อยู่ครับทุกคนครับ ไม่ทุลักทุเล เออ ไม่ทุลักทุเล ถือว่าไม่ทุลักทุเล อืม กลางโล่นะครับทุกคนครับ มีความเนียนนะที่บอกเลยว่าไม่กระตุกนะครับ ไม่กระตุกครับเนี่ยใช้ combo ใช้ skill ต่อเนื่องกันได้ครับ อืม เนี่ยตีติดสายฟ้า จากกระทืบปั๊บจากกระทืบปั๊บหลบครับเนี่ยเห็นไหมจากกระทืบหลบได้หลบได้หลบได้ เนี่ยใช้ skill ตัดอ่าท่าโจมตีได้ครับ แต่ดอกสุดท้ายโอ้โหกลางโล่ทันด้วยเห็นไหมทุกคน เออ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้ครับ เออ สามารถกด combo ต่อเนื่องแล้วก็กดถูกจังหวะได้ครับ โดยที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้โดนขาดจังหวะนะครับ เอาลืมครับทุกคนครับ ลืมเอาไรเดนมาปาสายฟ้าก่อนครับนี่พลาดครับทุกคนครับ แล้วใช้ แม่ใช้ท่า skill ของ อ่าโคโคมิไปซะแล้วครับทุกคนครับพลาดครับทุกคนครับ หัวมาครับทุกคนครับกระเด็นเลยครับ โอ้เปลี่ยนตัวจงลี่แบบเอ้ยมันเปลี่ยนตัวแล้วมันแบบใช้หลบได้ไหมเนี่ยโดนแก้แล้วแน่เลยครับทุกคนครับเออกดเปลี่ยนตัวปกติมันจะแบบโดนเคลื่อนไหลออกมาโดนถีบไหลออกมาทุกคนนะนี่ โล่จงลี่เราแข็งพอที่จะต้านทานพลังน้ำมันได้ครับเออแต่ว่าสองทีอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ แตกจนได้ครับ อืม แมงกะพรุนมา แล้วก็ตีไปครับทุกคนครับ ตีไปเอาไฟดูดไปครับ จะยังไงเนี่ย จะยังไงเนี่ย จะยังไงเนี่ยโอ้โหก็ตีกระเด็นเลย ตีกระเด็นออกมาข้างนอกเลยทุกคน อย่างนี้ต้องออกมาละ เออ กระเด็นโอ้โหวงสุดท้ายไกลมากเกือบโดนครับทุกคนครับ เอาละ phase สุดท้ายแล้วทุกคน phase สุดท้ายแล้วสำหรับอาซาเนเฮ่นะครับ ทุกคนครับ เออมุดดินแล้วครับ บอกเลยมุดดินแล้วข่าวนี้มันเรียกสายฟ้าละ phase สุดท้ายมันเรียกสายฟ้าแล้วทุกคน เออ ตอนนี้ปาร์ตี้เรานะครับ สายฟ้าก็ตีไม่เข้าน้ำก็ตีไม่เข้าดินก็ตีไม่เข้าครับ จะเอาอีหยังมาสู้ครับตอนนี้ครับเนี่ย โอ้โห เหลือหกร้อยเหลือแปดร้อยโอ้โห ไฟดูดไม่เหลือแค่พันกว่าพันนิดๆอือจะเอาอะไรตีดี ดาวตก ตุ้มก็ให้ครับ ดาวตกเรียกหกพันเนี่ยนะเฮ้ย ดาวตกทีละหกพันเหรอโอ้ แม่งั้นอยู่กันไปยาวๆครับทุกคนครับบอกเลยว่า แม่ ปาร์ตี้เราก็อึดอยู่ บอกเลยมันไม่มีเวลาครับทุกคนครับ ตีบอสรายสัปดาห์มันไม่มีเวลาถอยหลังเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ มันไม่เหมือนกับเอบีนะทุกคนนะที่มีเวลาหมดนะครับ แบบนี้ขอแค่เราไม่ตายเราอยู่ยาวๆได้ครับ เออ ไม่ตายก็อยู่ยาวๆได้ครับทุกคนครับ โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนหางสายฟ้าครับทุกคนครับ โอ้โหโล่เพิ่งกลางมาโล่แตกเลย นี่เอาเอาโล่นู่นโล่สายฟ้าครับทุกคนครับเก็บโล่สายฟ้าก่อนฮ่าฮ่าแค่นี้เองเหรอเพื่อนไม่ดีแค่นี้เองเหรอเพื่อน
Allow me.
แบบนี้เหรอก็จัด ไปเลย
Glory to the Shogun! Illusion shattered.
ระวังไอ้ก้อนน้ำนี่มาจากข้างหลังด้วยนะครับนี่แน่เอ้ยมันดันไถเราออกมาหาก้อนน้ำว่ะอยู่ไม่ได้แล้วแตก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 โล่แตก โล่แตกแล้วโอ้โห
Foresight brings victory.
โดนโดนทุกเม็ดเลยโดนทุกดอกเจ็บปวดทุก skill เออแหมน้ำตาจะไหลเลยครับทุกคนครับหลบไม่ได้แม้แต่ดอกเดียว
There is no escape.
อื อ
Hold the line.
เอาดิเอาดิทุกคนเนี่ยจังหวะแบบนี้ครับทุกคนครับเอาดิเอาดิ จะฮิวขึ้นหรือว่าตายก่อนโอ้โหเอาไรเดนมาฆ่าดีกว่าทุกคนกลัวกลัวจะตายก่อนนะครับเออมันไม่เหมือนบาบาร่าจริงๆพี่บอกเลยบาบาร่าที่กดท่าไม่ตายนี่มันฟื้นกลับมาสู้ได้นะทุกคนนะแต่นี่แบบโอ้โหต้องฮิวด้วยแมงกระพรุนอ่ะเราต้องหลบไปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะ มาดูครับโอ้โห Element Attack Def Crit Damage หรอ ไม่เอาครับทุกคนครับไม่เอาย่อยทิ้งนะทุกคนนะ ต่อไปนะครับทุกคนครับ ต่อไปก็จะเป็นแอนเดรียสนะทุกคนนะ เออ เราจะเรียงลำดับอ่าบอสตามลำดับตัวที่ฆ่ายากก่อนนะทุกคนนะ เออ แล้วค่อยไปตีตัวที่ฆ่าง่ายทีหลังนะครับ เอ่อพลัดนะครับทุกคนครับ มีที่ให้แจกของนิดหน่อยนะทุกคนนะ เออ เออฮิว โอ้โห นี่เกือบเลย เกือบลืมฮิวเลยทุกคน เออ แม่ออกมานี่เลือดแดงกันทุกตัวนะทุกคนนะ เออ มาฮิวก่อนครับทุกคนครับ อืม เกือบไปแล้วทุกคน เกือบไปแล้วแล้วตัวนี้ยังไงดีเนี่ย ฮะ จะทำลายโลกยังไงเนี่ย เอาจงลี่ทำลายโลกมัน อืม กระนาบสองข้าง เอาไอ้ดอกไม้นั่นไปอยู่นู่นเหรอ มันไม่ตายอ่ะเนี่ย เออ เอาอะไรดี เอาสายฟ้าตีร่วงลงมา เออ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ยิงไปเลย ตูมก็ให้แตกไปครับทุกคนครับ แล้วไอ้ดอกไม้ครับทุกคนครับ ดอกไม้ล่ะ อันนั้นนะกลางโล่ครับทุกคนครับ กลางโล่ก็เอาไฟดูดครับทุกคนครับ แตกกลับมาครับทุกคนครับ แล้วก็ฮิวครับทุกคนครับฮิวก่อน ตัวละครเราเลือดปริมๆ เออ ให้ให้มันเต็มไปเลยนะครับ ทุกคนครับ จะได้ไปสู้กับอ่าแอนเดรียสได้นะทุกคนนะ ตึงโอเคเรียบร้อยครับ เออ แล้วก็มารับรางวัลจากพลัดด้วยนะทุกคนนะไอตัวนี้เป็นคนที่มันวิ่งชนดาบอเบโดถ้าใครจำได้นะทุกคนนะเออที่เราได้ดาบอเบโดมานะครับ เออไอ้นี่มันไปวิ่งไปชนครับทำให้มันเกิดอ่าดอกไม้ยักษ์ขึ้นมาเลยนะ โอเค ต่อไปก็แอนเดรียสนะครับ เล่นต่อเนื่องยาวๆมาเป็นชั่วโมงนะทุกคนนะ ก็ยังไหวอยู่นะครับ ยังไหวอยู่นะครับ เออปกติเวลาตีบอสรายสัปดาห์ มันจะมีปัญหาตรงที่ มันต้องโหลดโมเดลบอสนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่มอนปกติทั่วไปครับ แล้วมันตัวใหญ่ด้วย มันก็จะมีแบบข้อมูลในการโหลดที่เยอะพอสมควรนะทุกคนนะ เออปกติพี่ก็จะออกเกมครั้งหนึ่งครับทุกคนครับก่อนจะเริ่มตีบอสครับเพื่อให้มันลื่นเวลาเราตีบอสนั่นเองนะทุกคนนะ อืมแต่อันนี้คือเล่นมาเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะไม่มีการออกเกมใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนนะลุยกันต่อเนื่องครับ มีจงลี่ครับ ต่อให้แหลกยังไงก็ชนะบอกเลย มาถึงครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้เอาไม่โดนครับว้าวครับทุกคนครับโอ้โหแหมมันโดดหนีทุกคนมันโดดหนีแล้วพอเราจะเข้าไปตีมันมันก็ไถเราออกมาครับทุกคนครับ ดาวตกครับ เออ ดีที่ดาวตกยังโดนนะทุกคนนะถ้าดาวตกไม่โดนอีกนี่เงิบแน่ทุกคน เออ เจอ skill ถ้าไม่ตายเข้าไปแบบไม่ซูมยิงนะครับ ทุกคนครับ เจอจังหวะนี้ครับมุมกล้องมันน่าจะบังแอนเดียสอยู่นะทุกคนนะ เอ้ยโดนแช่แข็งไปนิดนึงครับเมื่อกี้ครับ จังหวะนี้ครับสวนด้วยถ้าไม่ตายอีกจงลี่กลางโลกครับ เรียบร้อยครับ phase แรกผ่านไปนะทุกคนนะ phase แรกผ่านไปครับ เดี๋ยวเอาโคคุมิตีครับ ตีสวนครับไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดน แต่ดีนี่โล่จงลี่นี่มันแข็งทะลุแอดเดียสได้เลยเนี่ยงั้นก็เอาธนูยิงครับทุกคนครับเอาธนูยิงครับจังหวะนี้ครับยิงเข้าไปไม่แม่นครับทุกคนครับโอ้โหไม่โดนครับ โธ่เอ้ยจะโชว์เท่ซะหน่อยมากระโดดมาตรงกลางได้แล้ว
Rest and rebuild.
จังหวะนี้ครับฮิวด้วย เออ เอาละครับทุกคนครับเข้าสู่เฟสสามนะครับเฟสสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับ โดยที่เฟสสองไม่ได้ทำ damage เลยนะ <laughs> เออเริ่มจากยิง buff ครับทุกคนครับยิง buff แล้วก็กางโล่นะครับแล้วก็เติมน้ำไหมล่ะ แมงกระพรุนนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็สายฟ้าครับปั๊บเขาให้ครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับพอดีครับโป้เขาให้ครับสวยงามครับไม่ติดคลีครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ติดคลีไม่เป็นไรแรงอยู่ครับแรงอยู่ใช้ได้อยู่ครับเกือบตายแล้วครับเกือบตายแล้วครับ Order guide you ครับเกือบตายแล้วครับยังไม่ตายอีกครับทุกคนครับแม่แข็งแรงจริงๆเลยเจ้าเนี่ยฮะเออเอาไฟดูดไปกินไหมเออนี่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ปกติถ้าเล่นในมือถืออ่ะเปิดดอกให้พี่เปลี่ยนปาร์ตี้ไม่ได้นะทุกคนนะเปลี่ยนปาร์ตี้แล้วมันจะเด้งครับเออแต่ว่า เล่นในมือถือเอ่อเครื่องใหม่นะครับพี่ก็จะเปลี่ยนปาร์ตี้ได้ทุกคนแบบนี้นะครับแล้วก็ เห็นไหมเอาไอ้พวกที่อ่าความสนิทสนมไม่เต็มมาเปิดครับทุกคนครับเพื่อให้มันได้ค่าประสบการณ์สูงที่สุดครับไอ้คนที่มันตันแล้วช่างมันครับทุกคนครับแบบนี้ครับทุกคนครับได้ crit damage recharge นะทุกคนนะ อันนี้ต้องลองตีบวกสี่ดูครับเผื่อมันขึ้น crit rate มามันจะเยี่ยมนะทุกคนนะเฮ้ยได้สองอันนะทุกคนนะอีกอันก็เหมือนกันเลย crit damage เหมือนกันเลย อืม ปกติพี่จะไม่สามารถแบบตีบวกได้เลยนะทุกคนนะพี่ต้องแบบเอ่อออกเกมเข้าใหม่หรือไม่ก็ต้องตีบอสให้เสร็จก่อนนะครับแต่ว่านี่เห็นไหม ไหวนะเครื่องนี้มันไหวครับทุกคนครับมันสามารถทำอะไรต่อเนื่องกันได้โดยที่เกมไม่เด้งนะครับทุกคนครับแล้วก็ไม่ lag ด้วย ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะ แล้วพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนนะเวลาไอ้ตีบวก artifact อะไม่รู้ทำไมมันโหลดแรมเยอะเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างแม่งก็ไม่ใช่ สาม ดี อ่ะมันเป็นภาพ สอง ดี ขึ้นมาแล้วก็แค่กดบวกบวกแล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะเออแต่ไม่รู้ทำไมนะครับทุกคนครับแค่บวก artifact นี่แบบแรมพุ่งตลอดเลยแล้วก็ <laughs> def ครับทุกคนครับเกลือครับทุกคนครับ แม่ อีกอันนึงอยู่ไหนครับทุกคนครับโอเคตรงนี้ครับ เกลือไปหนึ่งครับเกลือไปหนึ่งครับเอ้ยไม่ใช่กดใส่กดบวกกดบวก กดบวกนะครับทุกคนครับเอาอันเมื่อกี้มาบวกย่อยเลยครับทุกคนครับ และชิ้นที่สองครับ Attack ครับ ไม่เอาอะอยากได้ crit rate มากกว่าครับทั้งมันเออ ไม่เอาอะทุกคนทิ้งดีกว่าครับ นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะบวกขนอันนี้นะครับ ขนอันนี้เป็น Attack เอช พี เอช พี แล้วก็ Element Mastery นะ เราก็จะบวกยาวๆนะครับ เป้าหมายที่อยากได้นะครับก็คือ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ จะเอาไปใส่ให้โคคุมินั่นเองนะครับทุกคนครับ เออ <laughs> อันนี้เป็นออฟเกลือแต่ว่ากับโคคุมิมันกลายเป็นออฟดีนะ ถ้ามันเข้าอ่า เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้ามันเข้า เอช พี ไอ้ที่แปดร้อยกว่านี่บวกไปสิบ สิบสี่แล้วนะทุกคนนะ เข้าแต่ เอช พี นะครับทุกคนครับ เออ เป้าหมายคืออยากจะให้มันเข้า เอช พี เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ แม่ขนาด Artifact of เกลือนี่ก็ยังเกลือได้อีกนะทุกคนนะ สุดยอดจริงๆเลยเกมนี้มันเหมือนมันรู้ว่าเราอยากได้บรรทัดไหนนะครับ มันก็แจกบรรทัดนั้นให้เรารัวๆนะทุกคนนะ อ่ะ ขอ เอช พี เปอร์เซ็นต์สักอันหนึ่งก็ยังดีนะครับ เออ อันอื่นไม่เข้าก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์สักอันหนึ่งก็ยังดี มา กดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมสามารถตีบวกไปด้วยแล้วก็ตีบอสแล้วก็ตีบวกกลับมาตีบวกได้อีกนะครับ โดยที่ไม่ได้แหลกมากมายนะครับ ทุกคนครับถือว่าใช้ได้นะครับ อืมเนี่ยบวกสิบเอ็ดเออได้มาแล้วครับทุกคนครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช้ได้ใช้ได้ เออโอเคครับทุกคนครับ
Lightning.
งั้นก็บอสตัวต่อ ไปเลยนะครับ
Divine bolts can strike even in the
ทุกคน ครับ เติม ยานิดหน่อยนะทุกคนนะอาหารเหลือครับทุกคนครับปะทะอ่า
Into the frozen void.
ไรเดนนะครับปะทะซิกโนรานะทุกคนนะ
Detestable.
เออ บอกเลยว่าตัวนี้
No turning back!
ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ามีจงลี่อ่ะ <laughs> ถ้ามีจงลี่มันก็ไม่ยากสักตัวใช่ไหมเออ นี่ครับตีเข้าไปนะทุกคนนะ ถือว่ายังเนี่ยแม้นี่บอสตัวที่สามแล้วนะครับ ทุกคนครับก็ยังรื่นนะครับ เออจะหนาวตาย เดี๋ยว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 โอ้ลืมครับทุกคนครับว่ามันหนาวตายได้ครับทุกคนครับ เอ้ย เกือบหน้าแหกแล้ว เกือบหน้าแหกแล้ว อือออกมาฮิวหน่อยครับ โอ้แล้วแช่แข็งตัวเองด้วยครับ นี่ครับดูพลังแห่งการฮิวแปะนะทุกคนนะเออจัดเข้าไปหนึ่งบทเพลงนะครับสำหรับโคโกมินะทุกคนนะแบบรัวๆนะครับ ดูครับดูเลือดของไรเดนให้ดีนะครับทุกคนนะดูเลือดไรเดนให้ดีครับ อือหือหมดหลอดนะครับ ทุกคนครับฮิวได้แค่นี้นะทุกคนนะ โอ้โหแม่ยืนฮิวอยู่ตรงนี้ก่อนครับทุกคนครับ ก็เอาจงรีดไปไล่เก็บผีเสื้อทุกคนนะแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ จริงๆเราวางเสาไว้ใกล้ๆเลยดีกว่าครับทุกคนครับ เออ ให้เสามันตีครับ เนี่ยวางเสาไว้ใกล้ๆแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็วิ่งเก็บผีเสื้ออย่างเดียว เออ มันก็จะระเบิดเองครับทุกคนครับ เนี่ยมองหาผีเสื้อครับทุกคนครับ แล้วก็ไล่เก็บครับ วิ่งไปรอบๆก่อนครับเจอตรงไหนแล้วก็เก็บครับ แบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็เป๊ะเข้าไปครับทุกคนครับโน่นอีกตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ จบครับ เข้าสู่เฟสสองนะทุกคนนะ มาดูฉาก cutscene ครับทุกคนครับ มาดูฉาก cutscene อ่าปกตินี่พี่กลัวมากเลยนะ เวลาตีบอสไม่ว่าจะตีโคชิดะหรือว่าตีซิโดร่าเนี่ย มันจะมี cutscene อย่างเงี้ยเอาเข้ามาคั่นทุกคนแล้วมัน มันทำเกมค้างไง เออ มันทำเกมค้างไง ถ้ามันหลุดออกไปก็คือต้องเริ่มตีใหม่หมดนะทุกคนนะ เออ มาแล้วครับ Crimson Witch นะทุกคนนะ เออ Crimson Witch of Flame The Harbinger Number อ่า Number แปดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด มานะครับทุกคนครับ กลางโล่ครับทุกคนครับ มาเลย มีพลังเท่าไหร่ก็จัดมาครับทุกคนครับ แล้วก็เอาน้องมาฮิวครับทุกคนครับ มีโล่จงลี่นี่พอจะฮิวสู้ได้นะถ้าถ้าไม่มีโล่จงลี่นี่คือเรียบร้อยนะทุกคนนะ เออเพราะว่ามันฮิวด้วยเออแมกกาพุนไง มันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆแหละ ถ้าไม่มีจงลี่เนี่ย หมาเข้ามาใกล้ๆก็กลางโล่นะครับ ทุกคนครับ และจังหวะนี้ครับกลางน้ำนะครับ ทุกคนครับ และดาบสายฟ้าครับทุกคนครับ พร้อมพร้อมกันครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ ติดน้ำหรือเปล่า เอ๋ยไม่ทันครับทุกคนครับ ไม่ติดครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็ตีได้อยู่ ตีได้อยู่วาร์ปหนีเหรอวาร์ปหนีก็ตามมาตีครับทุกคนครับวาร์ปหนีก็ตามมาตีครับ อืม ตอนนี้ตอนนี้จะตายเพราะร้อนแล้วครับ ทุกคนครับ ตอนนี้จะตายเพราะร้อนแทนแล้วครับ เฮ้ย มันหักเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน เออ มันหักเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย จริงๆเราทำตัวเราเปียกน้ำแบบนี้มันน่าจะลดความร้อนลงได้ทุกคน เออ แต่มันกลายเป็นลดความร้อนไม่ได้ นี่พี่แบบฮิวสวนเลยนะ ฮิวสวนร้อนเลยครับทุกคนครับ ฮิวสวนร้อนเลย นี่เป็นการฮิวแปะแล้วก็ตีไปด้วยนะครับ ดูครับเลือดจงลี่นี่คือไม่ขยับเลย เท่าเดิมเลยนะทุกคนนะ อื ม
Come, put up a fight.
ไอ้นี่ดีกว่าครับทุกคนครับ ทำลายไอ้นี่ดีกว่า ง่ายสุดอะ
Embrace your searing reckoning.
แน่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 ขยับเข้ามา ใกล้ครับทุกคนครับ
Not every wound will heal.
มันขยับเข้ามาใกล้ครับ เออ เราหายร้อนละเรียบร้อยครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ
Shines eternal.
เปาะเขาให้ไม่โดนเขาเป้าอีกแล้ว โอ้โห มันวงมันแคบครับทุกคนครับ โอ้โห แล้วมันแปลงร่างหนีด้วย แปลงร่างกลายเป็นเปลวไฟหนีไปแล้วครับทุกคนครับ <laughs> จังหวะนี้ต้องกางโล่ตลอดเวลาแล้วถ้าไม่มีโล่นี่เจ็บหนักครับทุกคนครับ มันเจ็บร้อนเจ็บอะไรก็ไม่รู้ของมันอ่ะ อืม นี่แต่ถ้ากางโล่ก็ยืนเฉยๆได้เลยครับทุกคนครับเอาฮิวไปด้วยแล้วกัน เออฮิวจงรีบไปครับ อ่ะ กลับมาแล้วเหรอเพื่อน หนีไปไหนล่ะ
No turning back.
หนีไปไหนล่ะตีไม่โดนครับทุกคนครับโอ้โห skill ของซาร่าก็ตีไม่โดนเหมือน
Not every wound will heal.
กันทุกคน
There is no escape.
แม่จังหวะที่มันถลายไปกับพื้นครับทุกคนครับตัวนี้มันถลายมุดดินนะทุกคนนะมันคล้ายๆกับโมนากับไอ้นี่ไง เออคล้ายๆกับโมนากับอายากะ มันถลายมุดดินไปได้นะครับ
Embrace your searing reckoning.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมุดดินอยู่เห็นไหมทุกคน เออเนี่ยมันมุดดินไปนู่นแล้วครับ ไปครับดาวตกแค่เหมือนเออโดนเข้าไปแค่นี้เองเหรอสายฟ้าเข้าไปครับทุกคนครับ แล้วก็เติมน้ำครับทุกคนครับ แตกเสียเถิดเออเรียบร้อยครับทุกคนครับ <laughs> ฮิวด้วยฮิวด้วย ก่อนเปิดขอฮิวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาตัวจงลี่ออกนะครับ เออกลับไปปาร์ตี้เดิมเพราะฉะนั้นต้องฮิวจงลี่ให้เต็มก่อน อืม เต็มไหม ไม่เต็มด้วย ดูดิ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนครับ เออเปิดออกมาครับได้ โอ้โห เกลือครับทุกคนครับ ถ้วย attack นะทุกคนนะ น่าจะเกลือแหละ มาข้างหลังก็เกลือครับ ไม่ได้ของดีเลย เออบ๊ายบายครับทุกคน อืม สรุปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเล่นติดต่อเนื่องกันมาชั่วโมงกว่าๆเลยเกือบสองชั่วโมงนะครับ ทุกคนครับก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะทุกคนนะยังลื่นอยู่นะครับ ยังแบบตีบอส weekly boss เลยนะก็สามารถไม่กระตุกเลยครับ สามารถตีได้แบบ แบบอิ่มเอมอ่ะแบบอิ่มเอมทุกคนแบบไม่ได้ตีแบบหงุดหงิดครับทุกคนครับเออปกติมันจะแบบมีความหงุดหงิดนิดนึงนะทุกคนนะ อืม นี่โหลดออกมาตรงปราสาทนะครับ ทุกคนครับ ก็จะโหลดนานนิดนึงนะ ตรงนี้แบบ object เยอะโหดนะครับ แต่พอออกมาแล้วปุ๊บเห็นไหมสังเกตต้นซากุระนะครับ โหลดเป็นต้นเลยครับ ทุกคนครับ ไม่มีการโหลดเป็น polygon นะครับ เออ แสดงว่าได้นะทุกคนนะ แสดงว่าได้ครับ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ เอ่อ พี่ถือว่า ให้ผ่านทุกคน เออสำหรับตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส กับการเล่น Genshin Impact และอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ทุกคนครับ นี่คืออัดด้วยแอปในมือถือนะครับ ทุกคนครับใช้แอปชื่อว่า Mobizen นะครับในการอัดนะทุกคนนะก็อัดมาได้ยาวๆเลยนะครับ ทุกคนครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ไปครับ ก็จาก อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยเหลืออยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เล่นมาชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเยี่ยมนะทุกคนนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ มันใหม่อยู่แหละ แบตมันใหม่ แบตมันใหม่ แบตมันยังไม่เสื่อม เออ มันใช้ได้ไม่เกินเจ็ดวัน เออ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งค่อยมาว่ากันใหม่ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ